โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ก็คือผู้ชาย
ผู้ชายไหนอ่ะ
กับพี่โป้ง ไม่รู้
ใครอ่ะ พี่ก้า พี่ก้า
สวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs>
พี่ก้าหัวเราะทำไมอ่ะ
เป็นไร อะไรเป็นไร
คิดถึง
หรอแค่ไหน
แค่พี่
อืมกระเป๋าอะไรครับ
หนูก็เป่าด้าว47
มาทำอะไรดึกๆครับเนี่ย
พี่กระเป๋าอะไร
กระเป๋า1118ครับ
นี่
ขอบคุณครับ
อันนี้ข้าว
อ๋อขอบคุณครับ ทำอะไรครับเนี่ย
หืม มาหาพี่ไงอ่ะ
ทำไมอยู่ดึกจัง ใช่หรอ
ใช่
พี่ออกไปตอนนู่น ตั้งแต่
คือมีคนบอกว่า
ตีหนึ่ง กว่า
พอพี่ก้าไปแล้วเดวก็มา
ๆใช่เหรอครับเรามากี่โมงครับ
หนูมานอนทักพี่อะเห็นไหม
ทำนึงนะ
หนูมา
มันคือประมาณ ตีหนึ่งสี่เก้าหรอ
ประมาณนั้นใช่
ตีหนึ่งสามสิบ พี่พี่ออก
นั่นแหละเขาบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งคุยกับพี่ก้าเลยเดี๋ยวเพิ่งซ้อมเสร็จ
หรอ
โถ่
พี่เข้ามาเอาของ
เนี่ย พี่ปุ๊กลี่เขาไม่ยอมให้เลิกซ้อมสักทีอ่ะ
เออใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องนี่แล้วไงพุดดิ้งก็เลยแบบโอ๊ยขอโทษนี่นะครับ
ซ้อมเยอะๆก็ดีแล้วครับไม่เป็นไรเลย
เดี๋ยวก็เลยมาช้าค่ะ
ไม่เป็นไรเลยซ้อมเยอะๆดีแล้ว
อ๋อที่พูดอย่างนี้เพราะว่าไม่ได้อยากเจอเกลใช่ปะ
โอเคถ้างั้นไม่ต้องซ้อม
เออเกลเห็นไหมพี่ว่าแล้ว
แปลว่าอยาก
พอใจไหมแบบนี้
พอใจ อยากเจอใช่ไหมคะ
แต่ถ้าคนมันจะได้เจอก็คือได้เจอครับ ไม่ได้เจอคือไม่ได้เจอ
แล้วอยากเจอไหมล่ะ
ไม่บอก
บอกสิแม่บอกจะรู้ไหม
ก็ไม่ได้อยากให้รู้ไง
บอกหน่อยอยากรู้ค่ะ
<laughs> ไม่บอกไม่บอก
บอก บอก บอกหน่อย
no no no
พี่ด้าหันมาหน่อย
อืม
มา ทำอะไรพี่บุ๊กลิง
คุยกับลูก
มีลูกได้วยเหรอ
ชื่อบิ๊ก
พี่ด้าโดดเดียวแต่มากสินะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่อาบน้ำนาน
ฮะ
ไม่ได้อาบน้ำนาน
ใคร
ตัวเองอะแหละ
หนูอาบแล้ว
ไม่มีอะ
หนูอาบแล้วเมื่อวาน เร็วก่อนหน่อยได้ไหม ก่อนหน่อยค่ะ ไม่คิดถึงกันเหรอไม่อยู่ตั้ง4 5 6 วันน่ะ
กี่วัน
เดี๋ยวฮะ พี่กอดอะไรอ่ะ
เราไง
หนูอยู่นี่ เอาใหม่
เดี๋ยวพี่เห็นเราอยู่เนี่ย
ฮะ หนูอยู่ตรงนี้
เนี่ย
ไม่ใช่ละมั่ว
เนี่ย เนี่ย
พี่บุ๊กลิง เขากอดเดียวด้วย เขากอดเดียวด้วยอ่ะ
น่าอิจฉาเนอะ ดีแล้ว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  ชีวิตคนเรามันก็
ทำไมอ่ะ
เป็นได้แค่คนที่ยืนมองดูเขารักกัน
อ้าวทำไมเป็นนังอ่ะ ปะ
อย่าทำผมครับ
อย่าทำพี่ก้า
ตีทำไมเนี่ยเจ็บเลย
พี่ก้าเจ็บไหมคะ
โอโอนะคะพุดดิ้งไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่ต้องมาโอเดี๋ยวโอเอ ง หยุดเลย พี่ต้า
ครับผมว่าไงครับมิเกล
แล้วตอนแรกพี่ต้าไปแล้วพี่ต้ามาทำไม
เข้ามาเอาของนิดหน่อยครับ
นึกว่ามาหาเดว
แล้วพี่จะรู้ได้ไงล่ะว่าเราอยู่หรือไม่อยู่
อ้าว เดวต้องอยู่อยู่แล้วเดวก็ต้องมาหาพี่ต้าถ้าเดวไม่มีธุระ เมื่อวานเดวก็เฝ้ารอพี่ต้าทั้งวัน ถามเพื่อนๆพี่ต้าดู ถามหาแต่พี่ต้า
ไม่มีใครบอกเลย
โอ้ อะไรเนี่ย
นี่ไม่อยู่ตั้งหลายวัน
ไม่ว่าเพื่อนพี่จะอยู่ไหนขนาดไปเมืองร้อนเดียวยังถามหาพี่ต้าเลยลองคิดดูดิ
ข้อความมันก็ ลบ อ่ะ เพื่อนที่ไปกันด้วยเหรอ
ใช่ไปกันเกือบหมดอะ
โอ้โห
เหลือแต่พี่ก้าคนเดียวไม่ยอมไปหาเดียว
ให้พี่ไปทำอะไรที่นู่น
ไม่รู้เห็นเขาไปกันหมดเลยเนาะมีแต่พี่ก้าไม่ไป
ทำไม
อยากเจอ
เพื่อนไปเจอที่นู่นด้วย
ก็อยากเจอก็มันที่นี่มันปิดนี่นะ
อ๋อ ไม่คือปิดอะพี่ไม่คือไม่อยู่เลย ไม่ได้ไปไหนเลย ก็คือไม่อยู่เลยอะ
เออ บ้าเดียวจะเล่าแก๊งพี่อ่ะ
ใคร
บ้าเดียว
อืม ตลกแล้ว
เอาจริง
ตลกแล้วไม่มีจริงอะ
เรื่องจริงนะนี่แต่เขาไม่รับ
ใช่เหรอใครไม่รับ
คนในแก๊งพี่ไม่รับ
อ่ะทำไมถึงไม่รับอะครับ
ก็ป้าบอกว่า ป้าบอกเอ้ย พี่เขาบอกว่าถ้าเด้ามาแล้วก็ไม่มีคนแบบว่าเอากลับอ่ะ ก็ให้เด้าแต่ว่าเดี๋ยวมันมีคนมันเอากลับไง ก็เลยไม่รับ
อืมอืม อืมก็ถูกต้องแล้วแหละ
เอาพี่ก้าไม่รับพ่อหนูเหรอ
อืม
โอ้พี่ก้ายังไม่รับเลย
อะไรล่ะ
สงสารป้าเนาะไม่มีใครเอา
โอ้ ให้ป้าเราไปอยู่กับเรานี่ไง
ป๊าป๊าไม่อยู่อะดิ
อ่ะทำไมครับ
ไม่รู้ เดวชวนแล้วนะป๊าก็ไม่อยู่
จะมาอยู่แก๊งนี้ แก๊งใหม่เนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ทำไมทำไม
แล้วพี่ได้จะไปดิดตอนไหนคะเนี่ย
เนี่ยไปมาร์เก็ตเสร็จแล้วไปแล้วครับอันนี้เข้ามาเอาของนิดหน่อยแล้วก็คนในแก๊งชวนให้เล่น แมมาร์เก็ต ก็เดี๋ยวเล่นเสร็จก็ไปละ
โอ้
แล้วเราอ่ะพักเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ว่าตอนแรกว่าจะไปพักเราไม่รู้จะทำอะไร พี่ก้าวก็ไม่อยู่หมดไฟ ก็เลย
อืมดูพูด
เอาจิมทำให้บุ๊กลิงดูเดียวบ่นเนาะพี่บุ๊กลิงเนาะ
จริงบ่นตลอดเวลาเลยจนพุดดิ้งรำคาญ
ฮะ
โอ้โห
พี่บุ๊กลิงรังพานเดียวเหรอ
<laughs>
พี่บุ๊กลิงรำคาญเดวเหรอ
ไม่ใช่พี่รำคาญเนี่ยลูกมันทักมาอยู่นั่นแหละอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเออขี้เกียจตอบแล้วเนี่ย
อ๋อ แล้วไปนึกว่ารำคาญเดียว
ใช่
พี่ก้าไม่ลองไปที่อื่นบ้างล่ะคะ
ไหนนะครับ
เมืองร้อนไงเห็นเพื่อนพี่ไปกันเนาะ
ที่นู่นน่ะเหรอ
แต่ว่าไม่ต้องไปแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวไม่ได้ไปอ่ะ
อ๋อเหรองั้นก็ไม่
ใช่ค่ะ
น่ามีอะไรให้ไปแล้วปะ
ตอนนี้ไม่ต้องไปแล้วค่ะถูกเพราะว่าเดวไม่ได้ไปมันก็ไม่มีอะไรให้น่าไปแล้วค่ะ
อ๋อ เออพี่ก็ไม่ไปอยู่แล้ว
ดีแล้ว
ไปก็มี วิ่งเล่นกับ เพื่อนๆมั้ง
ดีแล้วค่ะที่ไม่ไปอ่ะ
โอ้ยแค่ที่นี่ก็ยุ่งแล้วครับ
เดี๋ยวไปพักแก๊งแล้วที่นู่น
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ และเดี๋ยวก็กำลังเดินเล่นอยู่
อืม
เดี๋ยวก็เลยมาแบบว่ามาแบบ เล่นกับเพื่อนเดินเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ทำนู่นทำนี่จนถึงประมาณ5 ทุ่มเดนก็มีซ้อมพอเดียวซ้อมเสร็จก็ประมาณตี 1แต่วันนี้กว่าจะเลิกพี่บุ๊กลิงไม่ยอมปล่อยสักทีอ่ะจนจะตี 2อ่ะวันเนี้ย
อ๋ออย่างนี้ก็แสดงว่ามาที่นี่ได้เร็วขึ้นแล้วเหรอ
เร็วอะไรช้ากว่าเดิม แล้วมันต้องซ้อมทุกวันไหมพี่บุ๊กลิง
ก็เดินเล่นที่นี่เหรอ
พี่บุ๊กลิง
คิตตันเป็นคนจัด
แล้วมันซ้อมทุกวันเปล่าไม่รู้เหรอ
น่าจะ everyday
เอาเกลออกจากทีมเลยเดี๋ยวไม่ ซ้อมนะ
พี่ก้าไปซ้อมด้วยกันไหมครับ
โอ้โหเอาผมไปทำอะไรครับน่ะผมฟรีอะดิ
เอาไปยืนจีบกันในนั้นแหละปะ ไปเป็นกำลังใจไง
อันนี้ถ้าพี่กล้าไปเดี๋ยวจะตั้งใจซ้อมเลยนะ
เอาพี่เป็นตัวถ่วงเหรอ
ตัวถ่วงอะไร พี่ต้าโหดจะตาย บอกว่าเป็นตัวถ่วงได้ไง มีแรงซ้อมเลย 1000% อ่ะ ตอนแรกมี30พอพี่ด้าไป
อืม
100% อ่ะ กำลังใจเต็ม
ขนาดนั้นเลย
ล้นเลย
อ๋อเหรอ
มีแรงที่จะซ้อมอยากซ้อมบ่อยๆ
เราไม่ไปเล่น Black Market เหรอครับ
เกลอยู่ด้วยกันสองคนก่อนปะเดี๋ยวพี่หลีกทางให้แป๊บ
ฮะทำไมอ่ะ
ไม่เราอยู่กับเพื่อนก่อนก็ได้
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้อยากอยู่กับเกล
เขาก็เป็นเนี่ยตลอด
ปากแข็ง
เออ นี่2 เดือนแล้วยังจะปากแข็งอีกงงเหมือนกันนะคนเรา
บอกหน่อยว่าฉันต้องพยายามอีก
พยายามมี นานแค่ไหน
นานแค่ไหน ที่จะทำลายกำแพงหัวใจ
อุ้ยเพลงนี้เลยพี่ก้าส่งมาให้เดวอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก็งงเหมือนกันว่าใครทำลายกำแพงของใครกันแน่เนี่ย
โทรไปไม่รับจนมิสคอรักมิสยูอยากคุยกับเธอทั้งวันเลยเบ